ทาง่ายมากๆค่ะทุกคนค่ะกลิ่นหอมมากๆเลย น้องจะมาเป็นเซตแบบนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะมันจะมันมาแยกกันค่ะ แต่ว่าทีนี้แม่ค้าเอามาใช้คู่กันนะคะ คือมันเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ แล้วก็กลิ่นมันหอมเหมือนกันนะคะแม่ค้าก็จะมาใช้ อันนี้คือครีมอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็คือก่อนตอนอาบน้ำแล้วก็หลังอาบน้ำนะคะก็จะมาใช้ครีมอันนี้นะคะ คือหอมมากๆโอป้านี่ปกตินางจะไม่ให้ใช้ครีมตัวอื่นนะคะ นางจะให้ใช้แต่แอมเวย์แต่ทีเนี้ยแม่ค้าใช้กลิ่นนี้บอกนางบอกหอมจ้าเย้ายวนมาก หอมจริง หอมทนหอมนาน อันนี้ confirm ได้เลยนะคะ สาวที่ทำงานคอนโดคาราโอเกะที่แบบต้องการแบบดึงดูดผู้ชายนะ เรา confirm ได้เลยแม่ค้ากล้าเอาคอรับประกันได้เลยหอมจริงๆค่ะกลิ่นนี้ แล้วก็ทาง่ายมากๆ ทาง่ายมากๆนะคะเดี๋ยวแม่ค้าทาให้ดูเนื้อครีมนี่แบบคือจะแตกเป็นน้ำเลยนะคะ คือเนื้อครีมจะแตกเป็นน้ำทุกคนดูนะนี่เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ คือแบบทาปุ๊บคือน้องจะแตกเป็นเนื้อน้ำแล้วก็ถัดแบบทาสบายมากทุกคน อันนี้คือครีมทาผิวนะคะ เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับผิวนะคะ แล้วก็ผิวเนียนนุ่มไม่หยาบกระด้างนะคะ ใครที่ผิวแห้งผิวหยาบนะคะ แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีมาก ได้ทั้งเรื่องผิวได้ทั้งเรื่องกลิ่นนะคะ คือน้องครบเซตไปแบบนี้นะคะ ใครจะซื้อแยกก็ได้นะคะ ถ้าซื้อแยกนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน วอนนะคะ แต่ถ้าซื้อคู่นะคะ ได้ไปเลยนะคะ สองหมื่นเก้าพัน วอนค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ใครจะรับคู่นี่คือคุ้มสุดๆนะคะ แนะนำนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดจ้า แพ็กเกจดีมาก น้องหอมเวอร์ ทั้งครีมอาบน้ำแล้วก็ครีมทาผิวนะคะ รีบสั่งซื้อกันมาเข้ามาเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ